สวัสดีครับ มาพบกับ Icecyvictory ตามเช่นเคยนะ ในรีวิวแบบกากๆนะครับ รีวิวแบบเรียวๆ ครั้งนี้เรามาในกล่องสุ่มอีกแล้ว นี่ กล่องสุ่มในราคา 499 บาท จาก เพจเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง คำใต้คลิปนี้นะ ไปกดสั่งซื้อกันได้ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้แค่อยากให้ เผื่อคนที่ตามหากล่องสุ่มพวกโมเดลอีกาอะไรเงี้ย จะได้เข้าไปสั่งซื้อ เขาจะมาเป็นรอบๆนะครับ กล่องสุ่ม แต่ว่าในรอบนี้กล่องสุ่มอ่ะ จะไม่ได้มีแค่อีกาอย่างเดียว จะมีอย่างอื่น ก็คือเป็นชุด อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ Rookie เนี่ยแบบเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นโมเดลอะไรเกี่ยวนะเบสบอลผมจำไม่ได้ละเขาบอกว่าเป็นของ rare item มูลค่าประมาณ 2-3 พันเลยนะครับผม ชุดนี้ทั้งชุด ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เรามาแกะกันดูเลย ไป เชง แต่จากน้ำหนักแล้วนะ น่าใช่ น้ำหนักเบามาก เบามาก ไม่รู้จะ fail ป่ะนะ 499 บาท เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เวลาที่อัดคลิปนี่ตี 2นี่เพื่อคนดูเลยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงหลังๆไม่ค่อยมีไฟจะถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ ช่วงนี้งานยุ่งนิดนึง โอเค มาแกะดูครับ แกะง่ายๆเลยครับ ข้างในมาเห็นกระดาษมาไม่ใช่ Rookie ที่เป็นกล่องเซ็ตละ ก็เราไม่หวังอะไรมาก ขอให้มูลค่ามากกว่า 499 บาท ปึ๊บ มันคืออีหยังก็ มันคืออะไรเอ่ย อุ้ย ของมือหนึ่งเลยเหรอเนี่ย มาเราแกะดูนะ ครับ อ๋อ อันนี้มาจากเรื่องแก๊งคิงนะครับผม อันนี้มูลค่าเฮ้ยมันสูงนะ เฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่ แต่ผมจำได้ว่าไอ้ของแบบเนี้ย กล่องหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วนี่ให้มา 1 2 3 4 5 6 6 กล่องอาตีเป็นกล่องละ100อ่ะก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ย600ตี600แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันตัวเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะ เป็นโมเดล10 เซน นี่ครับแพ็คมาอย่างดี โอ้โอเคเลย แต่ผมไม่ได้สะสมเรื่องนี้นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อ คอมเมนต์มาได้ แต่ก็เปิดเพื่อความเอาสนุกอะ แต่ว่ามันสวยดีนะครับโมเดลชิ้นพวกนี้ นี่ ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ มีหลายตัวเลย มีหลายตัวเลย แก๊งคิงแก๊งคิงใครเคยอ่านมั่งผมไม่เคยอ่านอันนี้ มาเดี๋ยวเราแกะอันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคือ มันจะเป็นตัวตามข้างกล่องอย่างนี้เลยอะครับ โอ้งานสวยนะครับเนี่ย นี่ ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าตัวกล่องนึงถ้ามีแบบมาในสภาพแบบอย่างนี้นะก็ไม่ต่ำกว่า100แน่นอน ในราคา499นี่ถือว่าคุ้มครับ ใครที่สะสมอยู่ถ้าชอบแก๊งคิงนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ชื่อแก๊งคิงใช่ไหม แก๊งคิง King of Swanky Boy นี่ แล้วก็อันนี้ก็ผม เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนละตัวนี่เดี๋ยวผมเอาไว้ในนี้ก่อน มาดูอีกชิ้นหนึ่ง อันเนี้ย อีกาน่าจะอีกา คือผมจำได้ว่ามันเป็น table case เป็นของสะสมของ อีกาส่วนใหญ่จะเป็นลายบุโซเซนเซนนะ นี่ อุ้ยเดี๋ยว สองอันเลยเหรอ ตอนแรกนึกว่ากล่องใหญ่4 อัน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย คือโห เฮ้ย 4 อันครับ 4 อัน อันนึงก็ตกอันละเกือบร้อยอะนะ อันเนี้ย เฮ้ย โอเคนะครับผม มาเรามาแกะดูข้างในกัน เป็นบุโซนี่โหใหม่เอี่ยมอ่องเลย นี่ เห็นไหม มันเป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่า เป็นกล่องเหมือนหัวเข็มขัดหรืออะไรสักอย่างอะครับ ที่มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ แล้วเป็นของใหม่ด้วย ไม่ใช่ของที่ใช้แล้วนะครับ เป็นงาน โอเคเลยเดี๋ยวดู เฮ้ย อันนี้ผมสะสมนะ ผมสะสม นี่ ตัวนี้ผมอยากได้อยู่ ผมเคยคิดจะซื้ออยู่เหมือนกันอันเนี้ย นี่ผมอาจจะ สะสมไว้ในตู้เลยแหละ นี่ อันนี้เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นของแถมให้หรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นพี่เขาบอกว่าเขาจะแถม เป็นแก้วบุโซหรือไม่ก็อันนี้ให้ ตามจำนวนที่ผมเคยซื้อกล่องสุ่มของเขาก็คือ4ครั้ง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปสอบถามเขาอีกทีหนึ่ง เนาะ ถือว่าโอเคครับ งานทำออกมา พวกนี้คือผมชอบนะ ชอบเลยแหละ ผมเคยอยากจะซื้ออยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีโอกาสได้ซื้อไปซื้อแต่โมเดลทั้งนั้นเลย อันนี้ผมแกะไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองแกะอันนี้อีกชุดหนึ่งนะ ให้คนดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ถามว่า499นี่คุ้มไหมถือว่าคุ้ม คุ้มครับ ไม่ใช่เป็นของแบบกระจิกก๊อกๆอะไรเลยอะ คือเป็นของที่เป็นโมเดลอะ คืออย่างเงี้ยผมชอบนะแบบว่าได้โมเดล อย่างรอบแรกๆที่ผมสุ่ม299อาจจะมี fail นิดนึง เพราะว่าได้ของอะไรแบบถุงหิ้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง แต่เนี้ยคือแบบ โห สวยงามครับ นี่ เป็นชิ้นๆ เป็นแพ็คๆแยกมาให้อย่างนี้เลยนะครับ คือแบบ การจัดส่งถือว่าโอเค โอเคครับ มาแกะกล่องหนึ่งแล้วกันนะ ผมแกะครบทุกกล่องเลย ป๊าบ นี่ สวยงามครับ โอเคเลยครับ ผมไม่รู้ว่ากล่องมันตามนี้หรือเปล่า แต่ว่า ดูจากข้างกล่องแล้วมันน่าจะตามนะครับ ตามลายข้างกล่องนี้ ก็พูดง่ายคือว่า อันนี้ครับ ก็เป็นแบบว่า อันนี้คือตัวรับ ตัวรับนี่ผมก็ได้ตัวรับแล้วไงที่โชว์ตอนแรกเลยที่มันถือครีมเลยเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือนี่ เห็นไหม เฟี้ยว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  อุ้ยโอเคโอเค ถือว่าคุ้มครับ อันนี้ถือว่าคุ้ม แต่ว่าถามว่า ชอบไหม ไม่เคยอ่านเรื่องนี้ ก็อาจจะให้ส่งต่อให้กับสาวกเรื่องนี้นะ แก๊งคิง แก๊งคิง ส่งต่อ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจก็คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไป ทิ้ง ID Line หรือ Facebook ไว้ก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่ปล่อยออกไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกลับกล้องดูกันใกล้ๆนะ ป้าย นี่เห็นไหม แต่ละชิ้นงานก็ถือว่าโอเค โอเคเลยครับ นี่ เดี๋ยวไปแกะดูอ่ะ เลือกกล่องไหนดีหรือผมไม่รู้นะกล่องไหนยังแกะหรือยังอ่ะแกะนี้มา หนึ่งอันละกันโอ้ยนี่เหมือนยังไม่แกะมาดูเลยหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ตัวนี้อ๋อนี่เราดูไปแล้วตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยงาม โอเคเลย แล้วก็ table นี้ก็แกะแล้ว โอเคถือว่าโอเคเลยครับ คุ้มราคา ครับ เป็นไง 6 กล่องกับอีก 4 กล่อง เป็นทั้งหมด 10 กล่อง คุ้มไหมครับ ถามใจนายดูว่าคุ้มไหม ผมไม่พูดเยอะครับ โอเค ในราคา 10 กล่องนี้ ในราคา 499 บาท หรือ 500 บาท ผมว่าสำหรับผมคือโอเคนะครับ ในเรื่องด้านราคา จากกล่องสุ่มที่ได้มา แต่ถ้าความชอบเรื่องนี้ผมไม่ได้ชอบอยู่แล้ว ผมก็ส่งต่อให้คนที่ชอบนะ แต่ปล่อยให้ถูกๆ ไม่ได้เอากำไรอะไรเลย โอเค แต่นี่ผมไม่ขาย ผมไม่ขายนะครับ อาจจะขายกล่อง2กล่องพอสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะ โอเค แต่ถ้าใคร ดูคลิปผมแล้วคอมเมนต์มา ผมจะแถมอันนี้ให้อันหนึ่งเลย คอมเมนต์มาแล้วซื้อตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ในกล่องเนี้ย เรื่องราคาอ่ะผมขายง่ายๆเลย กล่องละ100สุ่มไปเลย ตัวไหนผมไม่รู้ผมไม่ได้ซีเรียส ผมจะสุ่มขายนะครับ ผมจะหยิบผมจะไม่ดูตัวด้วยว่าคุณจะได้อะไร เพียงคอมเมนต์มาว่าจะซื้อไปตอน1ชุด 100 บาท ขอค่าส่งแค่ 20 บาท 120 บาทต่อ1กล่องรวมส่งผมแถมอันนี้ให้1อันครับสำหรับคนที่ซื้อคนแรกนะครับ สำหรับคนที่ซื้อคนแรกผมแถมให้อันนี้1อัน เอาไปเลย1ชุด 120 บาทรวมส่ง คุ้มก็คุ้มครับ แต่ตัวเดี๋ยวผมจะไม่เลือกให้นะครับ ผมจะถ่ายคลิปให้ดูแล้วผมก็จะสุ่มๆใส่กล่องให้ดู เดี๋ยวทักหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะ โอเค อันนี้ผมแจกนะ แจกสำหรับคนที่ติดต่อซื้อผมตอน1กล่อง 120 บาทรวมส่งเอาไปเลย ของใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะส่งให้ แล้วก็แถมนี้แจกฟรี ให้คนแรกที่สั่งซื้อนะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็ ดึกแล้ว เสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเค งั้น ไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีเมื่อกี้ผมไป search หาว่าไอ้แก๊งคิงเนี้ย มัน คือใครคืออะไรยังไง ก็คือที่รู้มาก็คือว่ามันอยู่ในตระกูลอีกามั้งหรือยังไงนี่แหละ ผมเลยไป search ราคาต่อตัวว่าตัวละเท่าไหร่ เพราะผมไม่ค่อยเห็นมีใครขายในกลุ่มอีกา ผมอยู่ในกลุ่มอีกาไง แล้วผมไป search ใน Google แล้วก็ไปเจอในขายในแอปหนึ่งเป็นแอปสีส้มนะ คุณดูราคาต่อตัวนะครับ มือสอง นี่ดู เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ ตัวหนึ่งเท่าไหร่ครับ คุณก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ 6 กล่องคูณ 6 เข้าไป และเป็นสินค้าหมดด้วยก็คือว่าเป็นราคาที่ถูกแล้วก็คนก็ซื้อไปแล้ว แล้วก็บอกไป ทางให้ท่านผู้ชมซื้อในตัวละ120 รวมส่ง อุ้ยขายถูกไปไหม โอเค อันนี้ถือเป็นช่วงแจกของแล้วกันก็เหมือนก็ติดต่อผมมาได้ แล้วผมก็จะแถมของแถมให้ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย ไม่เจอ บ๊ายบาย